หวัดอุดรธานีครับ ก็ได้มีการประชุมติดตามนะครับ เตรียมความพร้อมพิธีจัดน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ครับ ที่ห้องประชุมกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะครับ ชั้น 5 อาคาร 1 ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายวันชัย คงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ประชุมเตรียมความพร้อมการจัดเฮ็ดน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อสรุปงานในการเตรียมความพร้อมในการจัดเฮ็ดน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัด โดยมีคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ ทั้งเก้าคณะเข้าร่วมประชุม จังหวัดอุดรธานีครับ มีกำหนดการจัดพิธีพลีกรรมตักน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คำชะโนด ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง ในวันพฤหัสบดีที่ 4 กรกฎาคม 2567 ฤกษ์เวลา 14 นาฬิกา 49 นาที พิธีบรรจุขันสาคร เพื่อเชิญขันสาคร และน้ำที่ตักไปประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ในวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม 2567 ฤกษ์เวลา 17 นาฬิกา 9 นาที ที่พระอุโบสถวัดมัชฌิมาวาส พระอารามหลวง อำเภอเมืองอุดรธานี และสิมีพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ในวันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2567 ฤกษ์เวลา 12 นาฬิกา ที่พระอุโบสถวัดมัชฌิมาวาส พระอารามหลวง อำเภอเมืองอุดรธานีครับ